สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเพจ Pen House เช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อมมีบ้านเดี่ยว สอง ชั้นมานำเสนอค่ะในย่านนิมิตรใหม่นะคะ บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการ เค ซี Garden Home สิบสี่ นะคะ ถนนนิมิตรใหม่ สี่สิบ ค่ะ อ้อม renovate ต่อเติมไว้แล้วเรียบร้อย ถ้าใครสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของก็รับชมคลิปนี้เบื้องต้นแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เชิญเลยค่ะ เข้ามาดูเลยอ้อมเปลี่ยนแปลงอะไรไปให้บ้างนะ ของเดิมเนี่ยเขาก็จะไม่มีอะไรเลยเนาะประตูมันก็จะเป็นแค่แบบเหล็กซี่ธรรมดาอย่างเงี้ยอ้อมก็เปลี่ยนประตูใหม่ให้เป็นเหล็กตัดกับอลูมิเนียมลายไม้ค่ะ แล้วก็เปิดขยายให้พื้นที่กว้างจนสุดนี้เลย เพราะว่าของของเดิมอะเสาเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ อ้อมก็ทุบไปเพื่อให้เราสามารถเบี่ยงรถเข้ามาจอดตรงนี้ได้เลยสบายๆนะคะ แล้วก็เราสามารถจอดรถเก๋งซอกตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็คือถอยเข้าไปได้ประมาณน่าจะได้อีกคันหนึ่งก็คือเท่ากับว่าเราจอดรถในบ้านได้สองคันนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ อ้อมปูกระเบื้องพื้นให้แล้วเรียบร้อยไปจนถึงสุดข้างหลังเลยนะคะ แล้วก็ จนถึงโซนครึ่งบ้านตรงนี้ค่ะ แล้วก็หลังคาโรงรถก็ ทำเป็นเหล็กแล้วก็ใช้กระเบื้องลอนคู่ให้นะคะ เรามาดูด้านนี้กันก่อน โซนนี้นะคะ อ้อมโรยหินกรวดไว้ให้ทำทางเดินไว้ให้ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงก็ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากมีโซนสวนเป็นของตัวเองเนี่ยก็สามารถ เอาหินตรงนี้ออกแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้ เพราะว่าข้างล่างเป็นดินนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้ เป็นประตูสำหรับทางเข้าครัวนะคะ นี่เลยเราสามารถเข้าออกครัวได้ตรงนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องผ่านหน้าบ้าน ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทานอะไรหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ก็อ้อมมาทางนี้ได้เลย ไม่ต้องผ่านห้องโถงนั่นเองค่ะ เราไปดูฝั่งนู้นกันต่อตรงที่ว่าอ้อมจอดรถเก๋งได้นะคะ ซีกนี้ก็คืออ้อมต่อเติมมาปูกระเบื้องให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็หลังคาให้มาจนสุดนี้เลย แต่ตัวครัวต่อเติมอ้อมจะต่อเติมมาให้แค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีประตูที่สามารถออกจากครัวมาตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้อ้อมเว้นไว้เป็นโซน ซักล้าง วางปั๊มน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็มีทั้งก๊อกมีปลั๊กไฟให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ทำเป็น ระแนงเว้นร่องไว้เพื่อให้มีลมโกรกเข้ามาภายในบ้านได้นั่นเอง เราไปดูในบ้านกันต่อเลย บ้านหลังนี้นะคะ ประตูหน้าบ้านตรงนี้กับหน้าต่างเนี่ยอ้อมเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมให้แล้วทั้งหลังนะคะ มีเหล็กดัดให้แล้วด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือมีให้ด้านล่างทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ หลังเนี้ยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเดินสายไฟใหม่ เปลี่ยนกระเบื้องใหม่ แล้วก็ฝ้าตรงนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นฝ้าฉาบเรียบให้นะคะทำฝ้าหลุมตรงนี้เพิ่มความโมเดิร์นนิดนึงด้วยค่ะ ก็มีไฟซ่อนข้างๆให้เรียบร้อยดูมีความแบบ ทันสมัยขึ้นมานะคะ ถัดมาค่ะอ้อมอะต่อเติมครัว เพราะว่าจริงๆอ่ะอ้อมพามาดูนี้ก่อน คือจริงๆตรงนี้ของเดิม ของเดิมตรงนี้เป็นห้องครัวของโครงการอยู่แล้วค่ะ เขาทำเป็นห้องครัวให้ แล้วก็ประตูก็จะวางตรงนี้ แล้วเปิดให้ไปหลังบ้านได้นั่นเอง ก็ตรงนี้อ้อมก็ปิดทิ้งไปเพื่อที่จะทำให้ตรงนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างได้นะคะ ไปเราไปดู ข้างๆนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นผนัง ผนังก็ปูให้จนสุดฝ้าด้านบนเลยค่ะ แล้วก็สุขภัณฑ์อันนี้อ้อมก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นของใหม่เลย ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนต่อเติมที่อ้อมต่อเติมขึ้นมานะ ก็เป็นครัวยาวเลยก็คือตั้งแต่ทางด้านโน้นที่ออกไปทางโซนสลางแล้วก็ออกข้างหน้าได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้อ้อมทำเคาน์เตอร์ครัวไว้ฝั่งนี้ค่ะ นี่เลยเคาน์เตอร์ครัวปูนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นตัว L แล้วก็แถมเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันให้เช่นเคยค่ะ อย่างที่อ้อมบอกว่าเราสามารถออกทางนี้จากทางสวนได้เลยนะ ไปหน้าบ้านค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันต่อว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านบนนะคะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกัน ก็คือเป็นห้องนอนด้านหน้าตรงนี้ สอง ห้องเลยค่ะ นี่เลยเป็นห้องเล็ก แล้วก็ห้องเล็กอีกห้องหนึ่งเป็นไซส์เดียวกันเลยนะคะ มีเหล็กดัดข้างบนให้เช่นกันค่ะ เท่ากับว่าอ้อมทำเหล็กดัดให้ทั้งหลังเลยนั่นเอง ตรงนี้เป็นห้องน้ำด้านบนค่ะ ห้องน้ำด้านบนนี้ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ อย่างของเดิมอะที่อ้อมเคยบอกว่ามีอ่างอาบน้ำตรงนี้ ตัดสินใจเลยว่าเอาออกเลยดีกว่า เพราะว่าจะได้มีพื้นที่ห้องน้ำโล่งๆไปเลยนะคะ ก็เป็น กระเบื้องพื้นผนังอะไรอย่างเงี้ยเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วห้องนี้สามารถ เปิดประตูจากห้องนอน master ได้ด้วย นี่เลยก็สามารถเข้าจากห้อง master ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่เป็นห้องนอนยาวตามแนว ตัวบ้านเลยนะคะ นี่เลย สำหรับใครที่ดูแล้วชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาหรือว่าอยากนัดเยี่ยมชมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะ สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ โครงการ เค ซี Garden Home สิบสี่ นิมิตใหม่ สี่สิบ ค่ะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ